สวัสดีค่ะ มาอัปเดตเรื่องแอปเป๋าตังกันนะคะ หรือว่าโครงการเราชนะนะคะ ตอนนี้ธนาคารกรุงไทยอัปเดตล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ท่านสามารถจ่ายคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนเราชนะนะคะ เพราะว่ายังปิดปรับปรุงอยู่นะคะ ดังนั้นก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่รออยู่อดใจรอไม่ไหวนะคะ ท่านสามารถนำบัตรประชาชนของท่านเนี่ยค่ะ ไปเดินหาตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยที่เป็นตู้สีเทานะคะ แล้วก็เสียบบัตรเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีปุ่มให้ท่านทำอะค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนั้นก็ท่านก็จะสามารถยืนยันตัวตนได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมไปอัปเดตแอปเป๋าตังจากเวอร์ชัน10.30 เป็นเวอร์ชัน10.32 นะคะ ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะคะ ก็อดใจรอสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนื่องจากว่ามีผู้เข้าใช้งานเป็นจำนวนมาก ก็เลยทำให้ระบบมีปัญหาชั่วคราว ก็แจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะว่า ทำไมเรายืนยันตัวตนไม่ได้สักทีเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นที่เรานะคะ ถ้าท่านตรวจสอบแล้วว่าท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนนี้นะคะ วงเงิน 3,500 บาท 2 เดือนนี้นะคะ ยังไงท่านก็จะได้รับค่ะ พบกันใหม่มาฟังการอัปเดตใหม่ในคราวหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องซอนย่าวาไรตี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ